ວັນທີ 3 ຂອງການເຈັບປວດเนาะ กะทางน้าสาวเพิ่นก็ได้พาไปสูดรดน้ำ สูดรดน้ำแล้วกะข้อยก็เริ่มแบบตีงได้แล้วเนาะ ตีงได้แบบนั่งขัดสมาธิก็เริ่มได้แล้วนะทุกคน มันก็เริ่มเข่งตึงอยู่ แต่ว่าแอบขัดไปเรื่อยๆนะทุกคน แอบแบบตีงไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันตึงทั้งแข้งทั้งขานี่แหละ มันตึงเนาะ เฮาสิพับแข้งพับอันนี้เฮาก็ยากนะ แต่ว่าเฮาต้องได้ค่อยๆเอาเข้าเนาะทุกคน ถ้าติดตามเบิ่งตอนต่อไปเนาะว่าสิเป็นแนวเลยแน่นะทุกคน ข้อยก็สิพยายามฝึกให้มันดีไวๆ เพราะว่าในใจจะไปถ่ายคลิปแล้วทุกคน เป็นกำลังใจเฮ้อ แล้วก็เบิ่งโฆษณาเฮ้อทิดบ่าง เพื่อการสนับสนุนแหน่เด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ ติดตามตอนต่อไปได้เลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ FC ฝั่งไทย แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ทางประเทศลาว แล้วก็อยู่ต่างประเทศนำ มื้อนี้กะมาพ้อกับทิดบ่าง หรือว่า BangChannel คือเก่าเนาะทุกคน กะมาอัปเดตเฮ้อเบิ่งอีก มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 เช้ามื้อที่ 3 แล้วทุกคนเนาะ มาเล่าอาการสู่ฟังเมื่อคืนนี้ คืนนี้กะเจ็บอยู่เนาะ มันปวด มันอันนี้ไปหมดนะทุกคน แถวแข้งนี่มันไข้เนาะ อาศัยแต่ได้ว่านนี่แหละ ว่านข้นบ่ เขาเอิ้นว่านข้นเนาะ มาหม บาดก็เริ่มสิแห้งแล้วแหละทุกคนเนาะ อัดไว้เพื่อว่ามีมันติดเหลืองนะ <coughs> เพราะว่ามันผิดกฎของอัน YouTube เพิ่นเนาะ นี่ แถวแข้งแถวนี้มันก็ไข้ทุกคน แต่ว่าล้างบาดแล้วเช้านี้ ล้างบาดแล้วแสบๆเนาะ ตอนล้างบาดไม่ได้ให้เบิ่ง เจ็บแสบเลย อันนี้มันน้ำยางเหลืองมันก็สิย้อยออกตลอดเนาะ เฮาก็ทาหางจระเข้เซอ เพื่อให้มันแห้งนี่ ตัวนี้แห้งแล้วนี่ แต่ว่ามันยังเจ็บอยู่ เฮาพับมันนี่ก็ยากเนาะ เอาลงนี่ก็ยากนะทุกคน เอาลงนี่ก็เจ็บนะ นี่ เพราะว่ามันขึงอยู่นะ นี่ เอาลงนี่ก็ยากเนาะ เอาขึ้นเอาลงก็ยากนะ ว่าแล้วก็ได้ ก็เลยว่าตอนเช้าก็เฮ็ดได้แต่หย่อขึ้นหย่อลงไว้นี่แหละ เพื่อว่ามีให้มันจ่องนะทุกคน มันเข่งอยู่บนข้อต่อนี้เนาะ อาการของมันนะ เช้ามื้อที่ 3 เนาะ โอ้ ถ้าแบบคนที่เจ็บแฮงกว่าทิดบ่างนี่น่าจะแบบฟื้นยากนะ อันนี้คือคืนที่ 3 ทิดบ่างกะรู้สึกว่าตีงได้ แต่ว่ายังเข่งอยู่เนาะ แต่ยังเข่งแต่ทิดบ่างก็ย่างอยู่เด้แต่ละมือก็ไม่ได้นั่งอยู่ซื่อถ้านั่งอยู่ซื่อนี่มันเอาไปลุกย่างแล้วมันเจ็บทุกคนเนาะเจ็บปวดแบบว่า ยกแข้งก็จะยากนะแบบเรายืนนี่มันก็จะล้มนะเราก็เลยว่าต้องฝึก แอบตลอดเนาะแอบแบบ มีให้มันเข่งนะ ทางเขาเอ้ยทิพย์ก็ไปฮอดไทยแล้วทุกคนเนาะไม่ได้เป็นไปเลยเนาะเห็นว่ารถเพิ่นเพ น้อยหนึ่งแล้วเพิ่นก็โทรเอาสร้าง หลังจากนั้นก็สร้างมาแล้วก็ เพิ่นก็น่าจะถ่ายคลิปเนาะไปรับชมนะเพิ่นนะทุกคน ที่บ้านก็จะไปนะเพิ่นอยู่แหละแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็เลยไม่ได้ไปนะ ก็เลยได้เบิ่งแต่นำคลิปแล้วก็เป็นโห่งนั่นแหละ แต่ว่างวดนี้ไม่ได้เข้าไปนะเพิ่นงวดนี้ มือที่3แล้ว ก็มีฮู้ มื้ออื่นสิเป็นจั่งเลย <laughs> เราก็มารอท่าเบิ่งนำกันอีกเนาะ เราก็ได้อัปเดตให้เบิ่งแต่ตอนเช้าๆซื่อๆทุกคน มันก็เริ่มไข้ขึ้นนับมื้อนั่นแหละทุกคนแต่ว่ามันก็ โบมมันอันนี้แหละเนาะแม่นความทันหมอเพิ่นเว้าเลย2 มื้อ 3 มื้อมันก็สิโบม ก็หลายคนแหละผู้ที่ฮู้ก็เป็นป้าลุงพี่ๆน้องๆเพิ่นก็มาผูกแขนเนาะบางคนที่เพิ่นฮักแพงกันนะ ที่เป็นเรื่องเคยกันเพิ่นก็มาผูกแขนเฮ้อเนาะ ฝากติดตามเป็นกำลังแห่งเจอให้ที่บ้างเด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังเจอเฮ้อเนาะเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไป ที่บ้างก็จะเอาแต่คลิป ตัวถ่ายไว้แหละลงให้เบิ่งฝากติดตามเป็นกำลังแห่งเจอให้ที่บ้างแน่ เนาะ การมีการโฆษณา ของทิดบ่างเนาะทุกคนเปิด support ในการเฮ็ดคลิปของทิดบ่างเนาะ เพื่อจะมีรายได้ นำเพิ่นเนาะทุกคน นะ กับ การเฮ็ดคลิปก็ม่วนอยู่ทุกคนได้ถ่ายบรรยากาศทางบ้านทางเพื่อ FC ได้เบิ่งได้สมเพื่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้รับสมเบิ่งนะ มื้อนี้ก็เป็นยามเช้าเนาะ นี่มันเจ็บแบบจ้องเสื้อ แอวขึ้นนะทุกคน ปวดแอวเลยนะนี่ คันแบบเฮาเย็ดอ่อนนี่มันก็ป้าบๆใส่ทางหลัง พอเย็ดเฮาคดขึ้นนะ มันก็สิเจ็บแบบนี้แหละ ที่คืนนี้ก็นอนยากนอนกะนอนได้แต่ข้างนี้เนาะนอนพลิกแบบ จะแข็งนะทุกคนนอนง่ายกะ ອັນຕຸ້ມຜ້າຫົ່ມກໍຕ້ອງໄດ້ຕຸ້ມສອງຜືນ ເພາະເມື່ອຄືນນີ້ກໍຮ້ອນຢູ່ເດ້ ຕຸ້ມມາຮອດແຂ້ງນີ້ ແລ້ວກໍເອົາອີກຜືນໜຶ່ງຕຸ້ມແຕ່ນີ້ຂຶ້ນມາຂໍ <laughs> ເນາະ ມັນກໍຊິເປັນອຸປະສັກແດ່ຈັກໜ້ອຍ ແຕ່ວ່າເມື່ອຄືນນີ້ຮ້ອນອີ່ຫຼີ ຄືນນີ້ມີຫົວແກ້ເສື້ອອອກຍາມເລີຍເນາະ ໄປເບິ່ງເສື້ອແບບເປະໝົດ <laughs> ນອນນີ້ຈົນນຸ່ງບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ແລ້ວກະຝັນວ່າ ຝັນເມື່ອຄືນນີ້ ຝັນວ່າ ອັນນ່າ ເຫັນຄົນຂັບລົດ ແລະ ລົດນະແບບໂຕນລົງຂີ້ຕົມເລີຍນະທຸກຄົນ ໂຕນລົງຈົນວ່າລິບເນາະ ໂຕນລົງລິບເລີຍ ແລ້ວກະຂີ່ຂຶ້ນມາຄືເກົ່າແບບນີ້ນະ. ລົດນະ ລົດໃຫຍ່ເນາະ ລົດກະບະນີ້ແຫຼະ ໂຕນລົງໄປແລ້ວກະຂຶ້ນມາ ຂີ້ຕົມໂອ້ຫຼາຍນະທຸກຄົນ. ຈົນແບບຝັນ ແຕ່ມັນຄືຊິມີກ່ຽວກັບອັນນີ້ດອກທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າແບບຝັນແບບເພ້ອເຈ້ອໄປຊື່ນະ. <laughs> ເມື່ອວານນີ້ກະໄດ້ໄປສູດລົດນ້ຳແລ້ວເມື່ອວານນີ້ຮະ ແຕ່ເຮົາຊິເອົາບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງໃນຄັ້ງຕົ້ນໆພຸ້ນລະເນາະທຸກຄົນ. ໄປສູດລົດນ້ຳນຳ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຫຍັງເກາະ ເພິ່ນເອີ້ນແບບສິນທຳແມ່ນເພິ່ນນະ ເຂົານ້າສາວເພິ່ນພາໄປເນາະ ພາໄປເຮັດຢູ່ເຮືອນເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍຈະເປັນຜູ້ຍິງນີ້ແຫຼະ ແລ້ວເພິ່ນກໍພາໄປເນາະ ເຂົານ້າສາວເພິ່ນກໍນັບຖືນະທຸກຄົນ ແລ້ວເພິ່ນກໍຜູກແຂນໃຫ້ນີ້. <coughs> ອ່ະ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງມື້ນີ້ເນາະ ກະຊິທານີ້ໄປນີ້ແຫຼະເນາະ ເພື່ອວ່າຈະແຫ້ງແລ້ວກໍດີຂຶ້ນໃນຕອນຕໍ່ໄປນະ. ຂໍອະນຸຍາດເທີເບິ່ງແຕ່ຂ້າງນີ້ກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນກະໄຄໆແດ່ແລ້ວນີ້ຮະ ຕີນຂອງທິດບ່າງນີ້ຮະ ມັນແຫ້ງແລ້ວຕົວນີ້ ແຕ່ວ່າມັນທຶບຊື່ໆເນາະ ມັນໄຂ່ນະທຸກຄົນ ໄຂ່ ແລ້ວກະບ່ອນຂໍ້ຕໍ່ນີ້ກະ ເຮົາພັບລົງນີ້ກະຍາກເນາະ ພັບຂຶ້ນກະຍາກ ມັນເຄັ່ງຄັດຢູ່ບ່ອນນີ້ເລີຍ. ບ່ອນນີ້ກະເປັນບາດຄືກັນເນາະ ເປັນບາດແບບຖະຫຼອກໜັງອອກນະ. ຖ້າວ່າແບບ ທິດບ່າງກໍຍັງງົງຄືກັນເນາະ ເພາະວ່າມັນລົງຂ້າງນັ້ນນະ ເຊີລົດກໍຈົນໝຸ່ນໝົດ ໝຸ່ນບາດໄປນະ ຖູໄປເລີຍນະທຸກຄົນ. ແຕ່ຕີນທິດບ່າງນີ້ກະເກືອບແມ່ນຕີນບາດຄືກັນເນາະ ວ່າເລັບ ເຫັນເລັບຕົວເອງມັນບາດນະ. ປະມານນີ້ເລີຍເນາະ ນ້ຳຢາງເຫຼືອງມັນຊິຍ້ອຍອອກຕະຫຼອດ. ວ່າເຊີທຳໄທໄປຊື້ມັນທອດນັ້ນເນາະ ເພິ່ນໄປຊື້ມາກ່ອນແລ້ວ.
ຢາທີ່ທ່ານໝໍເອົາເຮີນັ້ນກະ ນີ້ ມີເທົ່າໃດແນ່ ນີ້ ນີ້ ທີ່ທ່ານໝໍເອົາເຮີເນາະ ມີອັນນີ້ 10 ບາດນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ແມ່ນສອງອັນ ອັນນີ້ເນາະ ສອງແຜງອັນນີ້ ແລ້ວກະມີຢາອັນນີ້ ຕ້ານເຊື້ອເນາະ ໝົດແລ້ວແຜງໜຶ່ງ ໝົດໄປແລ້ວນີ້. ເອົາອັນນີ້ໃຫ້ສອງອັນ ແລ້ວກະຢາພາຣາ ພາຣາເຊຕາມອນ ແຜງໜຶ່ງ ແລ້ວກະຢາແດງ ແລ້ວກະຢາລ້າງບາດ ສະກອດຕິດ ໝົດສ່ຳນີ້. ນີ້ເລີຍ ຢືນເຫິງກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ດອກ ເຈັບເນາະ ຢືນເຫິງແລ້ວກໍມັນປວດຕົງແຂ້ງເລີຍນະທຸກຄົນ ປວດແບບແອວພີ້ນະ ມັນຈ່ອງຢູ່ແອວພີ້ເນາະ ເຈັບ ກໍຈ່ອງລົງມາທີ່ແຂ້ງ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ FC ທຸກຄົນທີ່ຮັບຊົມເບິ່ງ ແລ້ວກໍມີຂ້າມໂຄສະນາເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈຕະຫຼອດມາ ເປັນກຳລັງໃຈທິດບ່າງຕະຫຼອດໄປເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ ຄລິບນີ້ກະຂໍກ່າວຄຳວ່າສຳບາຍດີ.
ฝากติดตามบ่างด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ